ท่านข้าวชาวใต้ข้าวเรกวันนี้ไปเล่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีปล่อยคาราวานรวมน้ำใจประชาธิปัตย์ช่วยภัยโควิด -19 ครับมอบถุงยังชีพผู้ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ตอนบนครับ โดยเมื่อเรแต่ว่าที่สำนักงานพรรคประชาธิปัตย์อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนายนิพนธ์บุญญามณีรองนายกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานปล่อยขบวนคาราวานรวมใจนะครับประชาธิปัตย์ มอบถุงยังชีพช่วยภัยโควิด -19 ก็เพื่อไปแจกจ่ายช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบใน6จังหวัดภาคใต้ตอนบนได้แก่สุราษฎร์ชุมพรระนองภูเก็ตพังงากระบี่ แล้วก็อีกทั้งเม็ดเนี่ย 13,000 ชุดนะครับเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นโดยมีนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับหัวหน้าส่วนราชการหลายภาคส่วนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์และประชาชนเนี่ยรวมให้การต้อนรับครับ
จากนั้นค่ะท่านรองนายกรัฐมนตรีและก็คณะก็ได้เดินทางไปที่วัดกลางเก้าอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีเพื่อที่จะแจกจ่ายถุงยางชีพให้กับชาวบ้านนี่แหละค่ะทุกกลุ่มทุกวัยเลยที่มารอรับกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งการมอบในครั้งนี้ค่ะเขาก็ได้มีการวางมาตรการทางการแจกบัตรคิวการเว้นระยะห่างนะคะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ไว้อย่างเข้มข้นทางด้านของนายนิพนธ์บุญญามณีค่ะท่านก็ได้บอกว่าวันนี้นี่แหละได้มาปล่อยขบวนคาราวานรถบรรทุกสิ่งของอย่างชีพ15 คันที่บรรจุทั้งข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อที่จะมอบให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบเลยค่ะซึ่งของทั้งเม็ดนี้นะต้องบอกก่อนว่าได้รับบริจาคมาจากหลายภาคส่วนเลยทั้งภาคเอกชนแล้วก็ผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆนะคะแสดงให้เห็นถึงน้ำใจของคนไทยที่ว่าไม่ทิ้งกันในช่วงแล้วก็ในช่วงสัปดาห์หน้านี้และก็จะเดินทางไปแจกจ่ายถุงยางชีพให้กับพี่น้องในภาคเหนือต่อไปค่ะแล้วก็ขอเอาใจช่วยทุกคนนะคะ
นะครับก็ขอช่วยกันทุกคนด้วยนะครับนะเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านรองเลยนะครับ ว่าเนี่ยรถ
วันนี้จึงได้นำสิ่งของที่เรียกว่าถุงยังชีพ ที่ได้จากการบริจาคของภาคเอกชนทั้งหมดนะครับไม่ใช้งบประมาณแผ่นดิน จำนวน 13,000 กว่าชุดในวันนี้เพื่อแจกจ่ายไปยังพื้นที่ 6 จังหวัดภาคใต้ตอนบนนะครับตั้งแต่กระบี่พังงาภูเก็ตระนองและก็ชุมพรและก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนนะครับอันนี้แม้ว่าอาจจะไม่ได้ทุกครัวเรือนแต่ว่านี่คือสิ่งที่เราแสดงให้เห็นถึงน้ำใจการเอื้ออาทรของคนไทยว่าเวลาเราทุกข์ยากอย่างนี้เนี่ยเราจะไม่ทอดทิ้งกันภาคเอกชนก็ใครที่มีความเข้มแข็งมีความแข็งแรงก็จะดูแลคนอื่นๆต่อไปนะครับวันนี้ก็จึงเป็นการนำถุงยังชีพ มามอบให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ